วันนี้เราจะมาเล่นเกม ARENABREAKOUT กัน คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้ว อันนั้น EP 1 อันนี้ EP 2 เราจะมาเล่น
The Southerners are getting restless again.
กัน พูดอะไร ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
Deal with them.
ภารกิจที่ไอตัวที่สองเราต้องไปทำคือไปเก็บกล่องนั่งโง่สองกล่อง แค่กล่องสองกล่องนี่แหละ มันจะมีสี่จุดให้เราไปเก็บ มันก็ไม่ได้ยากเท่ากับภารกิจก่อนหรอก เราเข้ามาแล้วในเซตของผมไปนะแล้วเซตที่เราจะได้คือปืน MCA 1แต่งลำกล้องยาวติดจุดแบบเสียงปืนแล้วซีน60นัด scope 1x4 และเซตนั้นคือกระเป๋าตั้งแคม16ช่องเกราะ3หมวก3ของประมาณนี้เหล็ก14ช่องของตามนี้ที่คุณเห็น ของก็ดีกว่าไอ้ครั้งก่อนละครั้งก่อนไม่ทำภารกิจโคตรเยอะ ครั้งนี้ทำภารกิจน้อย แล้วผมตายไปเยอะมาก ตายไป5-6ครั้งแล้วอ๋อลองผมถึงสัก 1,000 ผู้ติดตามผมจะรีวิวคลังของผมกันชาติหน้าที1,000ผู้ติดตามเอารีวิวตอน100ผู้ติดตามก็ได้ ตอนนี้เราเข้ามาในแมปแล้ว โอ้จุดเกิดดีซะด้วย เราต้องไปเอากล่องอยู่ด้านหน้าของเรา กล่องมันจะมี4จุด ตามมีกล่อง4จุด แต่อันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้มาก แล้วมึงไม่พากูไปเกิดขอบแบบเหมือนกับคลิปก่อน แล้วตอนนี้ผมมายิงคนผมเห็นบอทแล้วผมจะยิงองค์กรชุดดำผมเรียกตามชื่อเราเอง แล้วตอนนี้ผมยิงอยู่ แล้วมันก็ตายแต่ผมพูดแบบแปลกๆในคลิปนี้ ครับผมจะบ่นว่าโปรแกรมอัด CapCut ไม่พากเสียงไม่ดีเลย แล้วผมจะไม่สนใจไอ้ตัวที่ผมยิงอยู่ แล้วตอนนี้ผมยิงบอทตายไป1 2โอเคยิงผมยิงตายไป4แล้วของที่เราต้องมาเอาคือไอ้นี่กองนี่แหละ มันจะมีอยู่ตรงนี้แหละ และอยู่ตรงนี้ และอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรง
Watch this location.
ข้ออะไรสัก แล้วมันจะอยู่ตามนี้แหละ คุณเห็นแล้วมัน4จุดนี้ ไอ้2จุดนั้นมึงอย่าไปสนใจเลย เก็บแค่2จุดนี้ก็พอ แล้วตอนนี้ผมขอ reload แล้วเก็บกล่องสำหรับนี้แล้วผมเอากระสุนยัดขึ้น magazine ตอนนี้แล้วผมเหมือนได้ยินเสียงใครวิ่งมาวะ เอ้ย เอ้ย คน เอ้ย หยุดก่อน เอาเก็บของเสร็จวันอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ ขอขอบคุณมากนะ ที่คุณยืน ผมจะได้ไม่ต้อง ลำบากลำบน ขอบคุณมากเกิน ผมโคตรเซฟของของคุณเกิน โอ้ MC สวยดีดี แล้วตอนนี้ผมยังเก็บของอยู่ แล้วส่วนหนึ่งคือผมไม่อยากเก็บเยอะด้วย เก็บไปมันออกไปมันก็ไม่ได้ของ แล้วของเราแค่นี้น่าจะเพียงพออยู่มั้ง ถึงเราไม่ได้เล่นเป็น100 ชั่วโมงมัน แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วเราต้อง วิ่งอีกแล้ว โอ้ย โอเค ตอนนี้เราต้องกินยาแก้ปวดแล้วรีบออกแล้ว ไม่ใช่รีบไปเก็บกล่องอีกกล่องหนึ่ง มันอยู่อีกนู่น ผมเคยขึ้นให้ ผมขึ้นให้คุณดูแล้ว คุณน่าจะเห็นแล้ว แล้วตอนนี้ผมวิ่งมาถึงจุดหมายแล้ว เอาทำไมกูใช้สกูคนหนึ่ง โอเค บอทตาย แล้วทำไมเสียงผมมันซ่าๆจังเลยวะ แล้วตอนนี้ผมวิ่งมาถึงจุดหมายแล้วผมเจออุปกรณ์ชุดดำเต็มเลย แล้วตอนนี้ผมยิงพวกองค์กรชุดดำที่พวกเขาใส่หน้ากากที่ไม่มีหน้ากาก โอ้ย ตอนนี้ผมเก็บกล่องมาแล้ว แล้วเสร็จภารกิจของท่าเรือเราต้องรีบ เราต้องไปออกตรงท่าเรือ แล้วตอนนี้ผมยังเอากระสุนยัดเข้าปืนอีกแล้ว ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วตอนนี้เราต้องรีบไปออกอยู่ คือเราไม่ต้องรีบก็ได้นะ แล้วตอนนี้ผมวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วผมไม่ได้มีอะไร โอ้ บอทตาย เออ แล้วคลิปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรด้วย ผมจะเอาสาผมวิ่งเล่นเอามาให้คุณดู ใส่คือจะทำให้คลิปยาว แล้วผมได้ยินเสียงปื้ออยู่ด้านในนั้น แล้วผมจะไปเสือกเรื่องคนอื่น น่าจะเป็นคน แล้วผมจะไปรีบเสือกเรื่องคนอื่น ใช่ ผมเสือก แล้วผมจะ ตอนนี้ผมวิ่งมาถึงจุดหมาย แล้วผมเจอคนยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็ยิงไป ทำไปทำไมวะเสียง แล้วตอนนี้ผมยิงมันตาย แล้วตอนนี้ผมเหมือนได้ยินเสียงใครยิงปุ้งปุ้งปังปังกำลังตังติ้งอยู่ด้านบน แล้วผมก็ไม่ ผมตอนนี้ยังวิ่งลีลาอยู่ แล้วตอนนี้ผมยังวิ่งขึ้นชั้นสองเพื่อไปยิงคนที่ยิงปุ้งปุ้งปังปังปรังปังปิ้ง ผมดูแล้วไม่มีอะไร ดูผ่านหน้าต่าง เสียงมันจะดีเลยจัง แล้วตอนนี้ผมยังวิ่งเล่นอยู่ แล้วตอนนี้ผมเจอบอทหน้าโง่สองศัตรู แล้วตอนนี้ผมวิ่งไปแล้ว ผมยิงเขาตาย แล้วตอนนี้ผมเจอบอทยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็ตาย ไอ้บอทตัวนี้เสร็จกูแน่ แล้วตอนนี้ผมลองมาดูของ โอ้ ของระดับโคตรดีเลยว่ะ ไม่เก็บดีกว่า แล้วลองมาดมศพนี้ดูว่ามีอะไรไหม โอ้ ของ จริงคือเราไม่ต้องเก็บไปก็ได้นะ เราออกไปมันก็ไม่ได้ของหรอก มากดออกกัน เราต้องกดปุ่มนี้รอแป๊บนึง โอเค รอ มันให้ทำอะไรต่อวะ อ๋อ รอ 60 วิเพื่อออก บอทมันจะเสือกเรื่องคนอื่น อ๋อ นั่นไง มันมีองค์กรสุดตามมาแล้ว แล้วตอนนี้ผมยังยิ้มรออยู่ เอ้ย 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 โอเค มันตาย เสียงแม่งดีเลยนะ คุณน่าจะขัดใจอยู่ เสียงแม่งดีเลย แล้วตอนนี้ผมจะออกได้อีกไม่นานแล้ว คนสปีดแป๊บ นี่ นี่ ดูซะ โอเค ตอนนี้รอดออกมาได้แล้ว สรุปผลออกมาคือยืนแอคหางที่ 1,999,919 ล้าน แล้วเหรียญตาเราได้ประมาณนี้ ก็ไม่แย่ เหรียญตาได้ตามนี้ คือคลิปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรด้วย คำเตือน แล้วเราไปรับของรางวัลดีกว่า คือผมก็รู้มันได้แค่ 20 แต้ม คุณ ขอบคุณมากที่คุณมาดู และรับของรางวัล โอ้ 20 แต้มเอามาทำไม กูไม่ได้เอาไปช่วยอะไร กูเอาไปทำอะไรวะ ไม่รู้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมทำแป๊บเดียวไม่นานเลย แล้วผมขอพูดเลยว่า พอลองผมถึงสัก 100 ผู้ติดตาม ผมจะรีวิวคลังให้พวกคุณดู แล้วคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยกัน